สวัสดีครับชาว FPSThailand ดอท คอม ทุกท่านนะฮะวันนี้พี่แว่นมี Gaming Headset จาก Acer Predator มาให้ชมกันนะครับผมนั่นก็คือ Acer Predator Gaming Headset นี่ชื่อรุ่นพูดไปแล้ว สองรอบ คือไม่มีชื่อรุ่นที่แน่นอนคือมันมาเป็นแบบกลางๆเลยฮะ Predator Gaming Headset ละกันนะฮะก็คือกล่องแล้วก็รูปลักษณ์เนี่ยเป็นการร่วมมือกัน I have a SteelSeries I have a Predator อ่าเป็น Predator Gaming Headset อันนี้ฮะก็คือเขาร่วมมือกันแล้วก็ทำแบรนด์มา นี่กล่องเนาะถ้าจำไม่ผิดนะดูจากรูปลักษณ์รูปทรงแล้วเนี่ย จะเป็น Siberia สองร้อยนะผมโอเคเดี๋ยวค่อยดูกันตัว body เนี่ย ซึ่งทางด้าน Predator เขาก็จะมีถุงมาให้นะฮะเป็นถุงมาให้เพื่อนไม่ได้แกะนะเป็นถุงผ้า นุ่มๆนะฮะแล้วก็มี นี่ฮะเป็นอะแดปเตอร์ เพราะว่า โดยกำเนิดของเจ้าตัว Predator Predator Gaming Headset นี้แล้วอ่ะเขาเป็นแจ็คแบบ ธรรมดาก็คือแยกลำโพงกับไมค์ ก็เลยใครที่อยากจะไปใช้กับ Mobile Device เนี่ยก็ต้องเป็น อะแดปเตอร์ที่มาเหลือแค่ไอ้สามบั้งอันเดียว นะฮะอย่าจำสลับกันนะคือบางบางแบรนด์นี่ หลังๆมาก็เขาจะเป็นแบบ อ่าไอตัวไอตัวหูฟังก็จะมีมาอย่างนี้อันเดียวใช่ป่ะมันมันจะไม่เหมือนกันนะอะแดปเตอร์มันจะมันจะสลับกันนะฮะแต่อันนี้ก็คือสองมาหนึ่งนะฮะก็จะแถมมาให้เอาไว้ใช้กับหูฟังเอ้ยไม่ใช่สิใช้กับพวกมือถือ พวกแท็บเล็ตอะไรพวกนี้ที่มันใช้ไมค์แล้วก็มันใช้รูเดียวแล้วก็ที่สังเกตฮะพวกพวกโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆ พวกแบบโน้ตบุ๊กแบบบางๆใหม่ๆเนี่ยของเป็นไม่ใช่ของ Mac นะก็จะมีรูเดียวด้วยพี่แว่นเคยเจอนะ วันนั้นนิ่งโลกเลยนะครับมีรูเจ็บรูเสียบแจ็ครูเดียวไม่มีรูไมค์ <laughs> นะฮะเพราะว่าต้องใช้อันนี้ โอเค เดี๋ยวมาดู body กันนะฮะก็ โอเค หน้าตาก็อย่างที่แว่นบอกว่ามันเป็น Siberia สองร้อยนะฮะ ด้านนี้ก็จะมีโลโก้ SteelSeries ชัดเจนเลย นะฮะ ฝั่งนี้แบ่งกันเนาะเป็น Acer ส่วนตรงที่ครอบหัวนะฮะนี่ ก็จะเป็น Predator นี่ฮะ ตะแกรงก็จะเป็นสี สีสี Predator อ่ะมันแดงก็ไม่แดงมันแดงช้ำๆหน่อยอ่ะฮะนี่ฮะสี Predator ไมค์เป็นไมค์แบบดึงเข้าดึงออกได้ฮะตามรูปลักษณ์นะฮะ ไล่ไปไล่ไปสายเขาก็จะเป็นสายแบบ บีบบีบแล้วมันจะเด้งหน่อยอ่ะเนี่ยอ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะกันกันพันกันนะฮะนี่ฮะ จะพันกันยากนิดนึงนะฮะนี่เห็นปะก็จะเด้งนิดนะฮะ connector สองอันเนี่ยก็จะเป็นลำโพงกับไมค์แยกกัน นะฮะไล่ไปไล่ไปก็จะมีที่กันสัญญาณนะฮะนี่ ปั๊มโลโก้ SteelSeries นี่ฮะปึ๊บปึ๊บก็จะมีอ่า inline controller นะฮะ มีปุ่ม mute ไมค์ด้วยนะฮะ แล้วก็ volume up volume down ตรงนี้นะ control ได้จากตรงนี้นะโอเค เดี๋ยวแว่นลองใส่ให้ดู อย่า ไม่เบา เอ้ยไม่ไม่ ไม่แน่นไม่หลวมจนเกินไปนะฮะ นี่ นี่ฮะ ไมค์ ก็เดี๋ยวไปฟังเสียงไมค์กัน Hello test หนึ่ง สอง สาม นี่คือเสียงไมโครโฟนของเจ้าตัว Acer Predator Gaming Headset นะฮะ พี่แว่นเสียบตรงเข้ากับ Sound Card on board ของพี่แว่นนะครับ เร่งความดังของไมค์ที่ แปดสิบ นะ ส่วนไมโครโฟน boost อยู่ที่ ยี่สิบ บวก ยี่สิบ เดซิเบล ซุ้มเสียงก็จะประมาณนี้ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นยังไงบ้างครับผมเสียงไมค์นะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะ แต่สิ่งที่พี่แว่นชอบนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด มันเสียงดีมากๆ ตัวนี้ไม่ได้ burn ฮะ เสียบปุ๊บ พี่แว่นเสียบตรง แล้วก็ฟังเลย เสียงนี่มาอิ่มนะฮะ พี่แว่นลอง test เพลงของวัชรลีนะ สถานีดวงจันทร์นะ โอ้โห ชอบเลยนะ เสียงก็จะออกแนวแฟลตแต่แบบเบสค่อนข้างค่อนข้างมา รุ่นนี้ครับเบสค่อนข้างมา เสียงฟังเพลงเพราะเลยทีเดียวนะฮะ ใครที่สนใจเจ้าตัวอ่า Predator ซึ่งอย่างที่แว่นบอกที่อธิบายไปช่วงต้นคลิปนะฮะ คือเขา ร่วมมือกันกับ SteelSeries นะฮะ แต่บนกล่องอาจจะไม่มีโลโก้ SteelSeries นะครับผมก็จะเป็นขายเป็นในแบรนด์ Acer Predator นะฮะ ก็วันนี้ พี่แว่นกับอ่า Acer Predator นะ ขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
มีใครค้นเจอ หรือนี่คือชะตาที่